ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในแต่ละวัน สุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ ดิฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน สิ่งที่ทำให้ดิฉันหายเหนื่อยและมีความสุขทุกวัน คือนี่ค่ะ FORPLUS เพียงวันละ1แคปซูลเท่านั้น FORPLUS วันละ1แคปซูลทำให้ดิฉันแข็งแรงสวยสดใสสมวัย เพราะมีส่วนผสมของพลูคาว เบต้ากลูแคน และเห็ดหลินจือ ที่ทำให้แม่บ้านอย่างดิฉัน แข็งแรงและมีภูมิต้านทานอยู่เสมอค่ะ